สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ Portfolio Me นะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี แรกนะครับที่แอดจะมาสอนทำปกแฟ้มสะสมผลงานนะครับ หรือว่าปก Portfolio นั่นเอง โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับแอดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับอันดับแรกก็ให้เราไปที่ โปรแกรมก่อนเลยนะครับผมโดยเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ โอเค หลังจากที่เราเปิดขึ้นมาแล้ว แรกๆมันก็จะให้เราสร้าง โปรเจกต์ใหม่ใช่ไหมครับพอเรากดสร้างขึ้นมาปุ๊บก่อนอื่นเลยก็ให้เราไปที่ออกแบบนะครับ เพื่อเปลี่ยนขนาดสไลด์หรือว่าเปลี่ยนขนาดงานของเรานะครับ อ่าฮะแล้วก็กด กำหนดเอง ต่อมาเลือกที่ กระดาษ เอ สี่ นะครับ เราจะปรับขนาดเป็นกระดาษ เอ สี่ ปรับเป็นแนวตั้งนะครับ โอเค อันนี้ลบทิ้งได้เลย กด delete ไปนะครับ แล้วแบบที่เราจะทำมันเป็นแบบไหนแบบนี้นะครับ แบบนี้ โอเค ขออนุญาตดูนะครับ เพราะว่าแอดก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ทีนี้ แอดก็จะเลือก พื้นหลังมาก่อนเลย อันดับแรก เป็นรูปดินสอสีชมพูนะครับ อันนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเพิ่ม shape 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 หนึ่งขึ้นมานะครับ เป็น เป็นรูปร่างแบบนี้ อ่าฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า โดยตัวแบบมันก็จะเป็น เส้นสี เส้นสีชมพูใช่ไหมครับ อ่า ดูด ขออนุญาตดูดสีนะครับ ก็จะมาแบบนี้ แล้วก็ตัวก็จะเป็นสีขาว อ่า ปรับขนาดเส้นนิดนึง โอเค หลังจากนั้นเราก็จะแทรกกล่องข้อความนะครับ ปรับขนาดนิดนึงนะครับ แล้วก็พิมพ์ Portfolio นะครับ ก็ทำการเปลี่ยน ฟอนต์นะครับผม เป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ที่ผมใช้อยู่ โอเค หลังจากนั้นเราก็ ดึงเข้ามาครับ ดึงเข้ามานี้ หลังจากนั้นก็ปรับขนาดนะครับ โอเค ผมก็จะเอาประมาณนี้นะครับ ทีนี้สีที่เรา สี สีอันนี้มันเป็นสีดำเกินไปนะครับ มันจะดูไม่ smooth อันนี้คือเทคนิคนะครับ เราไปเปลี่ยนเป็น เราจะเปลี่ยนเป็นสี สีดำ ดำไม่เข้มมาก อือฮึ ไปที่ อ่า ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนสีตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ไป ไปที่สีเพิ่มเติม หลังจากนั้นก็กำหนดเองนะครับ ผมชอบเลขสี่นะครับ ก็จะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค สีประมาณก็จะประมาณนี้ โทนออก smooth smooth ที่ไหน หลังจากนั้นคำว่า Folio แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับผม โอเค ต่อมาก็พิมพ์คำว่าแฟ้มสะสมผลงานใช่ไหมครับ ภาษาไทย โอเค ผมก็จะก๊อปข้างบนมาเลย ก๊อปแล้วก็วางนะครับ อือฮึแฟ้มสะสมผลงาน โอเค ทีนี้ย่อลงนิดนึงนะครับ คีย์ลัดในการลดขนาดตัวหนังสือนะครับ ก็กด Ctrl Shift แล้วก็มอม้านะครับ อ่า กดลงมา ประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็ให้เรา อ่า ลากเข้ามาอยู่ข้างในนี้ ต่อมานะครับก็เปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้ โอเค ทีนี้เราก็จะทำการกรุ๊ปให้มันเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ อ่า ก็จะมาคลิกแบบนี้ก่อน ปึ๊บ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็กดเลือก Shape แล้วก็กดเลือกคำว่า Portfolio หลังจากนั้นก็กด Ctrl G นะครับ Ctrl G เพื่อเป็นการกรุ๊ปให้มันอยู่กลุ่มเดียวกัน ต่อไปเราก็จะมาสร้าง shape ตัวนี้นะครับ อ่าฮะ แล้วก็เลือกลงมาแบบนี้ก่อนครับ นี้ซูมเข้ามานะครับผม แล้วก็เราก็ดึงปื๊ด ดึงตัวสีเหลืองๆนะครับ เข้ามาแบบนี้ เราก็จะได้เป็นทรงวงรีที่คล้ายรูปแบบ ย่อขนาดลงนิดๆ โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยนสีนะครับ อันนี้ อันนี้เส้นขอบไม่เอา ใส่แค่สี โอเค ขีดเส้นนะครับผม โอเค เวลาที่เรา อันนี้เทคนิคนะครับ เวลาที่เราดึงเส้นออกมาให้เรากดชิปค้างไว้นะครับ เพื่อให้มันคงเป็นเส้นตรงตลอดแนวนะครับผม ต่อมาก็ขยายเส้นนี้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ มันยังเล็กอยู่ เอาประมาณ สี่จุดห้า พี ที แล้วกัน โอ้ ใหญ่ไป เอาประมาณ สาม พี ที โอเค แล้วก็เปลี่ยนสีเส้นเป็นสีชมพูนะครับ ต่อมาก็ให้เราทำการกรุ๊ปนะครับ กรุ๊ป กรุ๊ป shape ที่เราเพิ่งสร้างไปนี่แหละ โอเค ต่อมาก็กด Ctrl G นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการที่จะเราจะย้ายให้มันสะดวกขึ้น โอเค มันมีข้างล่างอีกใช่ไหมครับ เราก็ทำการ copy นะครับ กด Ctrl C Ctrl V โอเค ง่ายๆ จากนั้นก็จับมันหมุน อ่า มาวางไว้ข้างล่างครับ ทีนี้เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสี ดูดสีเลย อืม ง่ายที่สุด โอเค อืม ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียง หลังจากนั้นแล้วก็เราทำการสร้างวงกลมขึ้นมา เฉดวงกลมนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ อ๋อ เวลาย่อขยายนะครับ ให้เรากดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็จะดึงมาแบบนี้ อ่า เส้นขอบก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็สีเต็มมันก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วเราก็จะทำการปรับขนาดเส้นนะครับผมให้มันใหญ่ขึ้น โอเคนะครับ ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็จัดรูปแบบรูปร่างนะครับ เปลี่ยนจาก หนึ่ง พี ที เป็นผมจะเอาสัก แปด พี ที แล้วกัน โอเค ทีนี้เราก็จะเห็นว่าตรงนี้มันมีเงาอยู่ด้วย โอเค ใส่เงาได้ ใส่เงา คลิกลากออกมา โอเค ทีนี้ตรงองศาเราปรับเป็น สี่สิบห้า นะครับ อืม สี่สิบห้า องศา แล้วก็ปรับตรงนี้ อ่า นี่คือทริคนะครับ เวลาเราใส่เงาเนี่ย เราจะไม่ใส่สีดำเข้มนะครับ ให้เราทำการใส่สีประมาณสีเทาๆเนี่ย มันจะดูแบบ smooth มากขึ้น ดูแบบ ดูไม่แข็งจนเกินไปอ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็ปรับขนาด ปรับระยะห่างขึ้นมานิดนึง โอ้ เยอะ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 เกินไป ปรับความโปร่งใสขึ้นไปเยอะๆเลย เพื่อที่จะไม่ เพื่อที่จะให้มันจางนะครับ อ่าฮะ ต่อมานะครับ เราก็จะสร้างเชฟตรงนี้ใช่ไหมครับ นะ ตรงนี้ อ่าฮะ เราก็ไปที่รูปร่างนะครับ รูปร่าง แล้วก็เลือกเป็นเส้นโค้งครับผม เส้นโค้งตรงนี้ สัญลักษณ์นี้นะครับ โอเค โอเคนะครับผม แล้วก็จะมาวาดตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ กดย่อนิดนึง โอเค หลังจากนั้นเราก็ ปรับขนาดนะครับ ปรับขนาด โอ้ เล็กไป เดี๋ยวประมาณสัก สี่จุดห้า พี ที โอเค ใส่เป็นสีชมพูนะครับ ไม่ดี มันต้องเป็นชมพูอ่อนๆใช่ป่ะ อ่ะ ดูสีแป๊บ มันจะประมาณสีตรงนี้นะครับ เปลี่ยนสีเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวผมขอลากมันออกมาข้างนอกนะครับ ทีนี้ เราก็จะ ไปเลือกเฉดเป็นวงกลมนะครับ วงกลม วงกลม โอเค อ่า อันนี้เส้นขอบไม่เอา เติมสีรูปร่างเป็นสีชมพู แล้วกัน โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการ ก๊อปอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ลงมา ก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับ ให้มันเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ แล้วก็ลากมันลงมาครับ โอเค ง่ายมากเลยครับ หลังจากนั้นเราก็กรุ๊ปให้มันเป็นกลุ่มนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สามตัวข้างบน หลังจากนั้นก็ ทำการกด Ctrl G เพื่อที่จะกรุ๊ป กรุ๊ปให้เป็นกลุ่มเดียวกัน เพื่อให้ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายนะครับ โอเค นี่ไง ก็เสร็จละ อ่ะ ก๊อปเลย ก๊อปวางเลยครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V หมุน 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 โอเค อันนี้อยู่ข้างบน ผมก็จะมาลากไว้ข้างบนนะครับ อาจจะไม่เหมือนต้นฉบับนะครับผม เพราะว่าอันนี้ทำเป็นคลิปสอนนะครับ มาใส่ไว้ตรงนี้ ครับผมหลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ มันมีเชฟตรงนี้ด้วยนี่ สีชมพูใช่ไหมครับ อ่ะ ก็ไม่ยากครับ ก็ อ่ะ อันนี้กะเอาเลยนะครับ ทีนี้ โอเค อ่ะ เราซูมนิดนึงครับ ซูมนิดนึง แล้วก็ คลิกลากสีเหลืองเข้ามา มันเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนนะครับ แล้วก็ เส้น เลือกเป็นไม่มีขอบ ปรับขนาดนิดนึง โอเค เวลาที่เราคลิกลากเข้ามาหา หน้ากระดาษนะครับ ก็ให้เราทำการกดชิปไว้ด้วยนะครับ เนี่ยก็จะตรงมาเลย เป็นเส้นตรงระนาบมาเลย โอเค ย่อขนาดนิดนึง โอเค ต่อมานะครับเราก็จะทำเชป เอาไว้ใส่ชื่อนามสกุลนะครับเนี่ยตัวด้านล่างเนี่ยอืมขั้นตอนสุดท้ายแหละ ก็ไปที่รูปรูปร่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ กด เลือก วาดเชปแบบนี้ เนาะ อ่าแล้วก็ วาง อันนี้มันขนาดใหญ่ไปย่อลงนิดนึง โอเค หลังจากนั้นก็ ปุ่มสีเหลืองนะครับ แล้วก็หยิบเข้ามา แต่ว่ามันจะไม่มนขนาดนั้น แล้วก็ น่าจะประมาณนี้นะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยนสีใช่ไหมครับ เส้นขอบก็ไม่เอาเนี่ย อือฮึ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีชมพู ชมพูเข้มนะครับ โอเค ผมก็จะทำการก๊อปตัวนี้มานะครับ เพื่อให้ ง่าย ต่อการพิมพ์นะครับ เวลาเทคนิคก็คือเวลาที่เราจะ พิมพ์ตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ย เราก๊อปสามารถก๊อปตัวนี้แล้วก็มาวางได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปสร้างกล่องข้อความใหม่เนี่ย เราก็จะได้เปลี่ยนฟอนต์ใหม่ใช่ไหมครับ แล้วก็ปรับขนาด เปลี่ยนสีใหม่ด้วย อืม อันนี้เพื่อเพื่อความรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะก๊อปมา คอนโทรล C แล้วก็ คอนโทรล V นะครับ กดย้ายออกมาก่อน โอเค หลังจากนั้นก็กดมาวางตรงนี้ สมมติผมชื่อ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ใส่นามสกุลลงไป โอเค ตรงนี้ก็เสร็จแล้วลากเข้ามาครับ ตรงนี้ ทีนี้ก็เหลือตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า ผมก็จะก๊อปมาเลย คอนโทรล C คอนโทรล V ลากออกมาก่อน อันนี้จะเป็นขนาดเล็กๆ ใช่ไหมครับ อือฮึ มันไม่ได้ใช้ใน Photoshop ครับ ก็เลยต้องได้กะเอา แต่ว่าก็ได้แหละ อืม ทีนี้เราก็ก๊อปอีกตัวหนึ่งมาใช่ไหมครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ ถ้าขึ้นขึ้นมาแบบนี้เราก็กดลากเลยปื๊ดมา โอเค ทีนี้ก็เสร็จแล้ว อ่า ไอตัว ชื่อนามสกุลใช่ไหมที่เป็นภาษาไทยตรงนี้ แล้วก็กดก๊อป แล้วก็วาง โอเค ปึ๊บเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ อี พี แรกของเรา แอดก็หวังว่าทุกคนจะนำเทคนิควิธีการต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ให้ดียิ่งขึ้นมากกว่านี้นะครับ สำหรับ อี พี แรกของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ